อ่ากับอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าคนในสามจังหวัด
ค่ะ
ก็มีแยกเป็นสามกลุ่มแบบไม่ใช่ความเชื่อนะ
ไม่ ไม่ได้ไม่ได้mengajar.
กลุ่มที่ หนึ่งก็คือกลุ่มที่
Saya di kunut ada. หลังๆนี่kunut บ่อย
เกิดโตเรียนและอยู่ใน
Haji Anok Haji Anok di
พื้นที่
อ๋อ
Pandai.
โตโตเรียน
อ่าเกิดโตเรียน
อ๋อ
Kalau
ในพื้นที่ไม่เคย ออกไปไหน
kalau tanya hak hukum,
อ๋อ
ya ya ada dua pendapat juga mazhab Syafi'i kita pun.
เขาก็จะมี mindset อีก แบบหนึ่ง
Satu hak dia kata kunut tu sunat abad dari tetap kunut kena selalu.
นั่นแหละ ผมถึงเชื่อ ว่าถ้าพวกเนี้ย เขาจะ เปลี่ยนความคิดยาก
อืม
Tapi kalau Ustaz Azhar itu,
เรา ชอบชอบใช้คำพูดว่าอะไร นะ
Ustaz Azhar itu kita tak kunut pun tak kena kunut selalu
ออกให้พ้นจากหาดใหญ่ด้วย ไปให้ไกลกว่าหาดใหญ่
Sama
อืม
เพราะเขาจะอยู่แค่แค่ในพื้นที่ ไอ้เนี่ย
Kerana
ไอ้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 ที่บอกว่ากลุ่มกลุ่มคนในสามจังหวัดอ่ะ
อ่า
มันมีกลุ่มที่เกิดโตเรียนในสามจังหวัด
อ่า
อืม
ไปให้พ้นหาดใหญ่ด้วย
โอ้นี่หนัก โอ้ เฮ้ยจริงนะ
อ่ะเดี๋ยวก่อนเราข้ามมาประเด็นนี้อ่ะกลุ่มที่สอง
หนักหนักหนัก
อืมคนสอง
อาจจะโตเรียนที่กรุงเทพหรือเรียนที่อื่นๆทำงานที่อื่นๆสักพัก
เรียนที่อื่น
ให้กลับมาอยู่บ้านด้วย
แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
เออ
อืม
ด้วยว่าต้องมาดูแลสวนดูแลพ่อหรือนี่ก็หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
ก็จะมีความคิดอีกแบบหนึ่ง
อืม
อ่า
ทางนี้เหรอ
<laughs> นี่แหละ โอเค กับอีกกลุ่มหนึ่ง
เริ่มเริ่ม
ไปแล้วไปเลย
ไปแล้วไปเลยไม่กลับ
ไม่กลับ อย่างมากก็กลับรายอสองสามปีครั้ง
อ๋อ
แล้วเขาจะเป็นอื่น
อืม
เขาจะเป็นอื่นเลย ถ้าเราเป็นทุเรียนเขาจะเป็นสตรอเบอรี่แล้ว
อืม
อ่า อ่า
ไม่
ถ้าเรากินนาซิกาบูเขาจะกินสลัด
โอ้ อืม
อ่า เรากินเนื้อย่าง เขาจะกินสเต็ก
อ๋อ
แล้วพอเวลาเข้ากำปง เขาคุยกับกับคนกำปงไม่รู้เรื่องแล้ว
อืม อ๋อ
เขาเขาเป็นอื่นแล้ว
อืมไปแล้ว
แต่เขายังยอมรับว่าตัวเองเป็นมาลายูเป็นคนตานี
อ๋อ
แต่ วิถีชีวิตอะไรไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้ว
อ่า
ก็ชินกับที่อื่น
แล้วส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้เวลามีลูกก็ เกเจนายูไม่ได้แล้วเป็น
อ๋อ แต่แต่แล้ว
ไม่ใช่แปลแล้วอ่ะ
ไม่ไปแล้วไม่ได้เลย
โอ้
จะไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอ
รู้จักคำว่าไปแล้วด้วย
อืม อ่า แล้วแล้วเป็นสองกลุ่มอีกนะ กลุ่มที่อยู่อยู่ในประเทศไทย
อืม
กับกลุ่มที่ไปนอกเลย
ไปตามประเทศ
ต่างประเทศไปเลย
อ๋อ อืม
ก็นั่นแหละข้อ มันเป็นถ้าถ้าพูดกันจริงๆ มันเป็นข้อพิพาทไง แนวคิด
อืม
มันเป็นแนวคิดนะ
อืม
อ่ามันเป็น mindset ที่
Mindset
ที่บางทีคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เหมือนย้อนกลับไปอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออยู่แต่ในพื้นที่โตเรียน
อืม อืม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 
ดำเนินชีวิตอยู่ในพื้นที่
อืมอืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไปเรียนข้างนอกแล้วกลับมา
อืมอืมกลับมาอืม
อ่า แล้วมันจะเป็นเหมือนกับว่าไฮโซเป็น leader
อืม
กลับมาแล้วมาเป็น leader
เป็น leader
อืม ซึ่งต้องฟัง มีคนแค่
อืม
เอาที่ชาร์จเปลี่ยนกระเป๋าเปลี่ยนกระเป๋า
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
แต่ สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่สามารถเสียงดัง
มันจะชาร์จบ้าง
อ๋อ
มาก
อืม
เข้าใจค่ะอืม
ๆอ่า ด้วย
อืม
คือถ้าถ้าจะใช้คำให้เข้าใจง่าย
อืม
อืม
ด้วยด้วยอำนาจของเงิน
อำนาจของ
ด้วยอำนาจของวิชาการ
เงิน วิชาการ
ด้วยอำนาจของตำแหน่งหน้าที่การงานมันก็เลยเสียงดัง
อืม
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 วิชาการเงิน
เงิน
วิชาการตำแหน่งหน้าที่
วิชาการ แล้วก็ตำแหน่ง
ตำแหน่งหน้าที่อืม
นั่นแหละ
ค่ะ อื
แต่หลายๆครั้งพอเริ่มหลังๆก็เริ่มมีการปรับตัว
ม อืม
บางทีการแข็งกร้าวเกินไปในทางวิชาการ
อืม
มันก็ทำให้อยู่ยาก
อืม
อืม
เช่นมีการสัมมนาสองสามรอบ บุหรี่ฮารามหรือว่ามักโร
มักรุฮมักรุฮ
<laughs> เพราะมึงสูบ
ถูก
อ่า
อืม
ไม่บุหรี่นี้เราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าคือมักรุฮ
เขาก็ถามกันอีกบุหรี่ที่มักโรเนี่ย
อืม
บุหรี่ม้วนหรือว่าใบจาก
ใบจากมักรุฮ
อ่าและบุหรี่ม้วน
บางคนก็มักรุฮก็มีบางคนบอกฮารอมก็มี
และคำถามก็คือ มันฮารามจริงๆหรือมันมักโรจริงๆ
อืม
ถ้าคุณอยู่คุณไม่เคยสูบบุหรี่คุณก็จะบอกว่าฮาราม
อื
แต่ถ้าคุณอยู่ในกำปง
ม
อืม
ใบจากมันไม่ใช่แค่ยาสูบ
อืม
อืม
ใบจากมันคือสังคม
ถูก
อืม
ยิ่งพูดก็ยิ่งถูก
ฮ่า
เข้าข้างตัวเอง
ไม่มัน มันมันเป็นการเข้าสังคมเฮ้ยมันตัดบักกะ
Ada ada.
อ่า
Nak lalu.
Mana pinjam ngeceh?
Boleh boleh.
Bawa pinjam ngeceh pak? Oh, dia mau main kampung mana?
มันจะยาวเลย
อ่า
Geduk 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 raya.
อ่านึกออกไหมมันเหมือนกัน
อืม
มัสยิดบางมัสยิดที่สายจ๋าเลย
อืม
ละหมาดเสร็จ ลุกขึ้นกลับ ไม่มีการสลามกัน
อืม
นึกออกไหมพอมันไม่มีการสลามกัน
ถูกความสัมพันธ์
ไม่มี
ในสังคมมันไปแย่มันแย่มันดาวลง
อืม
ผมไม่พูดว่าแย่นะแต่หมายถึงว่าเราไม่มีปฏิสัมพันธ์กัน
ก็นั่นแหละ
อืม
อ่าพอซาเล
อืม
อย่างน้อยซาเลใช่ไหมอ๋อโดอา ผมไม่พูดถึงบิดอะห์หรือไม่พูดอะไร
อืมอืม
อืม
แต่พอมันไม่มีการดูอา
อืม
อืม
อันไหนล่ะจิตใจเพื่อโลกมนุษย์
อืมอืม
เพื่อมุสลิมส่วนรวม พอเสร็จปุ๊บคุณสลามสลามปุ๊บ
อืม
โอ้ทำไมมือเย็นจังไม่สบายหรือเปล่า
อืม
นึกออกไหม
ใช่
ค่ะ
พอสลามอีกคนนึงสลามนานๆโอ้ลามโมตจุปมาอาเด้ไม่มันอ่ะ
อืม
อ๋อkita mai kampung tu oh kita ada boreh situ
อืม
อ่ามีหญ้าตรงนั้นหญ้าแล้วมันจะยาวและส่วนใหญ่ถ้าไปกาปงสมมุติผมไปกาปงคุณผมไปละหมาดสักที่หนึ่ง
อืม
อืม
พอสลามเสร็จ
ไม่มันนั่น
มันสงการดึกเลยอ่ะ
ไม่มันนั่นฮะ
อ่าสงการดึกเลยฮะกี่มาแค่นาซิลู
อืม อืม
ซึ่งการชวนไปกินข้าวนั่นคือการการมีปฏิสัมพันธ์สารไมตรี
เป็นการสร้างมิตร
อืม
ถ้าคุณปฏิเสธนั่นคือคุณปฏิเสธสัมพันธ์เขานะ
อืม
อืม
นึกออกไหม
ใช่
อ่า ปะคนบ้านเรา การเลี้ยงข้าวคือการยอมรับกัน
อืม อืม
ผมชวนคุณกินข้าวแล้วคุณไม่ไป lain tu.
อืม
Pada puluk mu tak pergi, tak nampak muka, lain.
อืม
อ่า Habis kata food น่ะเป็นอะไรอย่าง การปฏิสัมพันธ์เป็นอะไรเยอะ Tak apa mari tahan duk tepi jalan makan tek oh nampak sang. Eh mai mai makan tek oh lu. Mai mai. อย่างอย่างน้อยที่สุดก็ต้องเวียนมามาทักทายกินไม่กินอีกเรื่อง
อืม
อืม
แต่ถ้าคุณแบบพูดแล้วเอานะแต่นี่อ่างมิง ตอนเลยสาย
อืม
อ่า
จะไม่เป็นเพื่อนแล้วมันยังจะเป็น
สงสัย
อ่า
ศัตรูกันอีก
เวลาเราผ่านแล้วเพื่อนเรียกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมทำไม
ถ้าเราขับไปเลยอะ
อืม
อืม
เขาบอกว่าแบบ
ไม่
ไม่มี
เออ
มารยาท
อ่
มารยาท
ใช่
ไม่มีมารยาท
า
แต่อย่างน้อยคือเวียนรถกลับมา
อ่า
อืม
ทักทายพูดคุยนิดเดียวก็ได้แล้ว
อ่า
อืมอืม
ก็ไป
อืม และอ่ะสมมติมีอยู่กันหลายคนเรากิน
อืม
มันก็จะมีคน จ่าย
อืม
อืม
ซึ่ง วัฒนธรรมนี้
อืม
คนต่างประเทศไม่เข้าใจ อธิบายยังไงก็ไม่เข้าใจทำไมต้องจ่าย
อืม
แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า
อืม
มักจะจ่าย
อืม
อืม
ผู้ใหญ่
บางทีบอกหรือบางทีไม่บอก
อืม
บางทีนั่งโต๊ะข้างๆแค่ไปสลามแค่รู้จักกัน
อ๋อ
พอเราเขาไปก่อนหรืออะไรเงี้ยพอเราจะไปจ่ายอ๋อโต๊ะนู้นจ่ายแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว บางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขาจ่ายตอนไหน
อืม ใช
แล้วเราไม่รู้ด้วยกันมึงเป็นใครมาจ่ายให้กู
่
อืม มันคือ
อืม
แต่เขารู้จักเรา
สังคม อ่า
อ่า
อืม
ซึ่งมันมีทั้งสัมพันธ์ในเชิงอำนาจเขาเป็นผู้ใหญ่กว่า
อืม
เขาเอ็นดูเรา
อืม
อืม
และในเชิงความซื่อสัตย์เจ้าของร้านบอก
อืม
โต๊ะนู้นจ่ายแล้ว
อ
อืม
ซึ่งถ้าเขาไม่บอกเราก็ไม่รู้
ืม
อ๋อจ่ายซ้ำ
อื ม
อ่า
จ่ายซ้ำจ่ายซ้ำ
ซึ่งแบบนี้ไม่มีที่อื่น
แบบนี้ไม่มีที่อื่นเหรอคะอ๋อ
ไม่มี
หายาก
ญี่ปุ่นไม่มีฝรั่งไม่มี
ไม่มี
เหมือนกันตอนแรกเราเขาเราไม่เข้าใจ วัฒนธรรมฝรั่ง
อืม
ที่บอกว่า American share อะไรเนี่ยไอ้เราก็นึกว่าอะไร
อืม
American share
อืม
ไม่ก็คือแค่นั่งโต๊ะด้วยกันคุณกินของคุณผมกินของผม การที่เราเอาช้อนเราไปตักกินของเขาเหมือนเหมือนเราตบหน้าเขา
มาเสียมารยาทเลย
อืม
โอ้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ของใครของมัน
ใช่
อืม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ และใครกินอะไรก็จ่ายเอานั้นน่ะจ่ายเอง
อ่าแล้วมันอเมริกเขาใช้คำว่า American share แต่จริงๆคือกูจ่ายของกูมึงจ่ายของมึง
ไม่ได้แชร์
แต่ถ้าบ้านเรา ตั้งสำรับหนึ่งนะ
อืม
อร่อยเลยอ่า
อืม
ฮะ ปะ ถ้าสมมติอีกอ้าวมีรู้ว่าเพื่อนอยู่ใกล้ๆมึงโทรเรียก
เออสมมติเรามาตรงนี้แล้วเรา
อืม
อ่า
มีเพื่อนให้อยู่ตรงนี้นะร้านนี้นะเออ
อ่าอ่า
ที่ญี่ปุ่นมีแบบนั้นไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
อืมอืม
อืม
ปะเรื่องแบบนี้ไม่ใช่แค่นายยู ทั้งหมด ในสามจังหวัด
อืม
อืม
อย่างพวกข้าราชการพวกปลัดพวกในอำเภอ
อืม
เวลาเขากินด้วยกันสัมมนาเสร็จหรือประชุมเสร็จมันจะมีสักคนหนึ่งอยากเป็นเจ้ามือน่ะ
อืม
เขาจะจะแบบขออนุญาตนะครับมื้อนี้
อืมอืม
ขอเลยขอเลี้ยงเลยขอเป็นเจ้ามือเลย
ขอขออนุญาตนะครับ มันไม่เหมือนกับชาวบ้านถ้าชาวบ้านคือไปแอบจ่ายหรืออะไรก็ได้แต่พอเป็นราชการเป็นคนมีมีมียศมีอะไรไหนเขาก็แบบขออนุญาตนะครับมื้อนี้ผมผมขออนุญาต
อืม
แต่ถ้าใครสักคนหนึ่งไปเลี้ยงเลยโดยโดยไม่บอกก่อนอ่ะเหมือนเหมือน
ก็จะเสียมารยาทเหมือนกันอ่า
เหมือนดูถูกเขา เหมือนว่า หน้าใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า
อืม
เนี่ยความเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยแต่สำคัญ
อื
เล็กน้อยแต่มหาศาล
ม อืม
เหมือนกันทำไมทำไมพอเวลา เวลาไปหาผู้ใหญ่ทำไมต้องมีซากา
อืม
ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือ มันอาดับอิสติอาดับมันเป็นวัฒนธรรม ลองไม่มีอะไรติดไม้ติดมือสิเขามองหน้ามึงนะ อ่า
อืม
เหมือนกันเวลาป่วย
อืม
ไม่ไปให้เห็นหน้านี่โอ้โห
โอ้ไม่ได้
ต้องมีคนต้องมีของไปเยี่ยมคนป่วยนะให้ มีคนป่วยก็ไม่กินอ่ะ
ก็ป่วยก็ไม่กินหรอกคนเฝ้าเนี่ยกิน
เออ <laughs> แต่มันคือนั่นแหละ
แต่คนไปก็ต้องซื้อไงอ่ะเป็นนมเป็น
ใช่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอืม
อิสติ นั่นแหละที่กำลังพูดอยู่
อ่าเหมือนกันสามจังหวัดเหมือนตอนก่อนหน้านี้แฟนผมป่วยไง แฟนผมเป็นเชียงใหม่ ครอบครัวเข้ามามาดูที่โรงพยาบาลทำไมคนเยอะแยะ
อืม
คือบ้านเราเฝ้านี่เป็นเรื่องปกตินอนข้างแบบ
อืม
เป็นอะไรที่ Amazing มากสำหรับเขาเพราะของเขา
อืม
อืม
คือส่งโรงพยาบาล
จบ
อืม
บางทีสองสามวันมาดูทีนึง
อืมเพราะว่ามีพยาบาล
พยาบาลเฝ้าเขาจ้างพยาบาลพิเศษอะไรของ
อืม
อืม
เขานะ
อืม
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 เนี่ยบางทีเราอธิบายไม่ได้
อืม
เหมือนกันงานแต่ง เขาเชิญคุณมา
อืม
ในครอบครัวหนึ่งต้องมีตัวแทนไป
ตัวเต็มไปตรงนี้
เป็นพ่อหรือเป็นแม่เป็นลูกอะไรต้องมีตัวแทนไป
อืม
ลองลองไม่มีใครไปเนี่ยโอ้โหมอนี่ไปเยอะเฮ้ย
อ๋อเวลาเราเชิญก็จะไม่มาแล้ว
ปาดอตอกีอ่า
อื
ตอนเรียกว่าบัตซอนี่
ม อืมอืม
อืม
เนี่ยอันหนึ่ง
อันนี้งานเอง
อธิบายได้ไหมไม่ได้
คือว่าเป็นความเซนซิทีฟในสังคม
ลอง ฮ่า แล้วแบกยกมาตี มึงมีงานสำคัญระดับชาติแค่ไหนก็ คือ
Oh, soh gaduh gi agi pun tak hidup dah gi mula-mula.
อ่า มุ่งนั่นแหละผิด
<laughs>
มัน
เออ
ยังเคยมีนะจะบอกละอยู่โรงเรียนจะจะบอกว่าอยู่
เออ
Oh,
โรงเรียนแหละผอคน
อ่า
oh.
ก่อนย่าเขาเสียแล้วถึงเธอไปเขาก็ไม่ฟื้น
อืม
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 พอนะหันไปมองหน้าผออ้าวผอนี่ตาบ้าโซ
อ่า
อ่าถูก
เอออย่าบอกว่าอย่ารีบไปทำไมย่าเสียแล้วยังเขาไม่ฟื้นอยู่แล้ว
อืม
คือเรา
ผอtu ผอtu
อ่ะนะ
orang kita juga.
ผอคนยี่งอ เอง
Orang kita lah.
อย่า
Allah Akbar.
Tu habis kata คนที่ไม่เข้าใจในวิถีชีวิต
เราบอกว่าแล้ว แล้วเราไม่ได้จะไปดูคนเสียนะจะไปดูคนที่ยังฮีโดอยู่อ่ะ
อ่า อ่า
โยก็เลยไม่ได้ไปวันนั้นโยร้องเลยไงฝนเนี่ยแต่ละคนตาบาเซอร์สูงจะได้ไปไหนเขาเสียแล้วเขาไม่ฟื้นหรอก
Papa o tu lepas ada tu kita cara dah.
อ่ามีใครแคร์ไม่มีใครสน
อ่า Punah dah. แล้วของอย่างนี้ถ้ามันเสีย
ลาโยพูดได้ไงอ่ะ
เสียแล้วเสียเลย
เออ
อ่า
ยากที่จะเรียกกลับมาเหมือนเดิม
อ่า
อืมอืมอืม
ถ้าตัวไปการตบางอย่างเนี่ยมัน
มาม่าผัด
มัน มันพูดยาก แต่เราเข้าใจ
ของใครบ้างมาม่าผัด
อืม
ของคอยของยูของยูเอา
อ๋อสองหรือว่าสาม
สาม
อ่าโอเค
ลงมาแล้ว
โอเคค่ะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยน่ากินอันนี้นะ